I was king, I was king, we have everything. When am I, when am I gonna stop living? When I was king.
โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ คือ จี ที เอส วานอนไฟเนี่ย เอ้ย เรียกวานอนไฟดีกว่า ส่วนอันนี้แนะนำตัวมาก่อนกับ จี ที เอส แคน จี ที เอส สลายนี่คือแคน แคน แคนแบบแคนยังไงล่ะ รุ่นน้องอ่ะ แบบ แบบคนแบบ test ผ่านก็ต้องเข้าแคนนี้ก่อนนะครับ ถึงจะขึ้นมาอยู่แคนสลายได้นะ โอเคเนาะ ก็คือแคนสลายก็คือแคนเดียวกันนะ โอเค ไม่ไม่งง ไม่งง ไม่งง นะ ไม่งงนะเจ๊ ไม่ได้ไหม เฮ้ย อย่าเพิ่ง โอ้โห ตกใจ ยิงไม่โดน <laughs> ใครที่ดูคลิปเก่าผมแล้วบอกว่าผมเนี่ยยิงมุงยิงแม่นนะมาดูคลิปนี้เลย บอกได้คำเดียวว่ายิงไม่โดนนะ มาเล่นปืนกลนะ ยิงไม่โดนจริงๆ เว้ย ไปไหนเนี่ย เอาวานอนไฟหลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตอบ เดี๋ยว เดี๋ยวตายตายนี่ก่อน จะตามติดชีวิตวานอนไฟ เออ เอาละครับ วางไหนเอ่ย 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 เลือดเหลือที่แปดเมื่อกี้ยิงไม่โดนอ่ะ เกือบตาย อะไรประมาณนี้ มุดด้วยมุดด้วย เห็นเพื่อนมุดมุดตาม <laughs> เห็นเพื่อนมุดมุดตามนะ โอ้โห สุดยอด headshot ไปเลยดอกเลย
Wow.
ไม่มี แล้วมันปาแก๊ส อู้ไม่กูด จะปาระเบิด ช่างมัน คลิปนี้ผมไม่ได้จะมาโชว์โหดนะคลิปนี้แน่นอนว่าช่องผมเป็นช่องเฮฮา ต้องหาอะไรเฮฮาเฮฮาทำนะครับ เราจะมาตามติดชีวิตวานอนไฟนะฮะ บอกไว้ก่อนนะช่องผมไม่ใช่ช่องแบบโชว์โหดอะไรแล้ว มันเป็น เป็นช่องฮาฮาครับ บางทีลงคลิปโหดก็ อยากให้ดูกันสนุกสนาน เฮฮามากกว่า อะไรอย่างงี้ โอ้ยเย้เท่ เอาเว้ย วานอนไฟเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย เราจะไม่ช่วยนอนไฟ คุยไปเบียด ไปเบียดวานอนไฟนี่ ช่วยยิงได้ช่วยตายวะเนี่ย ช่วยเบียด ช่วยให้ตายไวขึ้นบอกอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ headshot ครับดอกนี้ ยิงทิ้งก่อนสองเม็ดอ่าสองเม็ดหรือเปล่า ไม่รู้ไม่ได้ดู อะไร เฮ้ย ทางไม่มันขออภัยโอพิตาด้วยมีคนทักมาครับผม ตอบตอบหน่อยตอบหน่อยเรา ไม่ใช่สายยิงว่ะ แต่ถ้าบางที แต่ถ้าบางที แต่ถ้าบางทีผมไม่ตอบก็ ไม่ต้องน้อยใจนะ บางทีผมอาจจะไม่เห็นหรือไม่ใช่ผมเล่นก็ได้นะครับ ยังไม่ถึงตัววานอนไฟเดี๋ยวตามวานอนไฟก่อน วิ่ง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  วิ่ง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 มาดูมันโอ้โหดูวานอนไฟครับ ยิงไปหกหนึ่งแล้วนี่เย็นแค่ จัดไป วานอนไฟ คลิปนี้ คลิปนี้ใครอยากดู คลิปนี้ใครที่ตั้งใจจะมาดูว่า ผมจะโหดได้ต้องบอกไว้คำหนึ่งเลยว่าคุณมาดู คุณไม่ได้มาดูแล้ว <laughs> คุณไม่ได้ดูผมโชว์โหดหรอกครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมตามติดชีวิตวานอนไฟ เอาชิบหายแล้วเดินพัดภาคจากกันอีก เรียบร้อย บอกแล้วเราจะมาตามติดชีวิตวานอนไฟ เราไม่ต้องมาโชว์คงโชว์โหดหรอก เอาวานอนไฟกูไปไหนวะ เสียใจ อันนี้ผมกำลังแบบ ทำให้แบบเขาแบบ วานอนไฟแล้วทำให้เขาแบบ ยังไงล่ะ ทำให้แบบ ไอ้เหี้ยมันจะพูดไงล่ะทำให้วานอนไฟแบบดูแบบโอ้โหไม่ได้ถ่ายแล้วอะไรอย่างนี้อ่าจริงๆแล้วเราถ่ายไปแล้วนะผมไม่ผมก็เล่นกลไม่เป็นอยู่แล้วนะสำหรับใครที่เข้ามาดู เล่นไม่เป็นอยู่แล้วเมื่อกี้ก็กระโดดตายไปก็โง่วางระเบิดผมก็ยิงเลยไม่เป็นนะตัวอย่าง เฮ้ยเพื่อน อย่างนี้ไม่ดีมั้ง ระเบิดระเบิด ไอ้เหี้ยเดินติดแล้ววะระเบิดระเบิด โอ้โหคิดบูแยกคู่มาแต่ไกลเลยดอกนี้ครับผม เฮ้ที่หนึ่งพอนอนไฟโอ้โหแล้วที่สามกูทำอะไรเนี่ยจุ๊บเนี่ย จุ๊บเนี่ย ต่อต่อต่อ <laughs> ต่ออะไรวะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปเนี้ย อืมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยนะครับผมคนที่เข้าคนที่เข้ามาดูครั้งแรกก็กดติดตามกันให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคครับผมขอบคุณครับ และนี่ก็คือเพจของเรานะครับผมเพจของผมนั่นเองนะครับนี่คือเพจ TAPLAY GAMER นะครับดูนะครับนี่คือชื่อเพจนะครับ คลิปใหม่ๆคลิปใหม่ๆข่าวสารอะไรใหม่ๆก็จะมาโพสต์ที่แฟนเพจนี้นะครับผม ขอบคุณ สำหรับคนที่ถูกใจแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ถูกใจยังไม่ได้ถูกใจก็ไปกดถูกใจให้หน่อยนะครับนะขอบคุณครับผม